สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเสียงจากไดอารี่ ลองจินตนาการดูสิว่า คุณกำลังอยู่กลางท้องฟ้าสีแดงเพลิง สายฟ้าพุ่งลงมาแบบไม่มีเสียง หรือทะเลที่เรืองแสงเองในความมืด ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริง คลิปในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แทบไม่มีใครเคยเห็น เรามาเริ่มกันที่ อันดับ 10 ไฟเย็นจากทะเล Bioluminescence Waves ยามค่ำคืนที่ชายหาดมันดีฟส์ เวียดนาม หรือเกาะภูเก็ตของไทยเอง บางคืนคุณอาจเห็นคลื่นทะเลเรืองแสงสีฟ้าเป็นแนวยาว เหมือนมีแสงดาวหล่นลงมาเกลื่อนผิวน้ำ นั่นคือปรากฏการณ์ Bioluminescence เกิดจากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากที่เรียกว่าแพลงก์ตอนเรืองแสง ซึ่งสามารถเปล่งแสงได้เองเมื่อถูกรบกวน เช่น คลื่นซัด หรือมีคนเดินผ่าน กลไกของมันมาจากเอนไซม์ลูซิเฟอเรสที่ทำปฏิกิริยากับสารเคมีในเซลล์ จนเกิดการเรืองแสงออกมา นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Sea of Stars ทะเลแห่งดวงดาวที่เกิดขึ้นจริงบนโลกของเรา บางคนเชื่อว่าหากคุณได้เห็นไฟเย็นจากทะเล ถือเป็นสัญญาณแห่งโชคดีและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เพราะมันเกิดขึ้นเพียงไม่กี่คืนต่อปีเท่านั้น
อันดับ 9 พายุสายฟ้าถาวร คาตาตุมโบ Lightning
แม่น้ำคาตาทุมโบ ประเทศเวเนซุเอลา คือสถานที่เดียวในโลกที่มีพายุสายฟ้าเกิดขึ้นแทบทุกคืน นักวิทยาศาสตร์บันทึกได้ว่า ที่นี่มีฟ้าผ่าเฉลี่ยมากกว่า 250 ครั้งต่อชั่วโมง และเกิดต่อเนื่องนานกว่า 10 ชั่วโมงต่อวัน เรียกได้ว่าแทบไม่มีช่วงเวลาใดที่ฟ้าไม่แลบ สาเหตุเกิดจากภูมิประเทศพิเศษ ที่ลมเย็นจากเทือกเขาแอนดีสไหลมาพบกับลมร้อนจากทะเลแคริบเบียน ประกอบกับมีก๊าซมีเทนลอยขึ้นมาจากบึงน้ำในพื้นที่ทำให้บริเวณนี้เกิดการประจุไฟฟ้าในอากาศสูงผิดปกติ จนเกิดฟ้าผ่าซ้ำๆในที่เดิมอย่างต่อเนื่อง แสงสว่างจากคาตาทุมโบ Lightning สามารถมองเห็นได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตร จนคนเรือโบราณเรียกมันว่า ประภาคารธรรมชาติของโลก อันดับ 8 วงน้ำแข็งหมุน Ice Circle ลองจินตนาการถึงแม่น้ำที่เย็นจัด จนผิวน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง และจู่ๆก็มีวงกลมน้ำแข็งขนาดใหญ่ หมุนวนอย่างช้าๆ เหมือนจานยักษ์ที่ลอยอยู่บนผืนน้ำ นี่คือ Ice Circle ปรากฏการณ์ที่หายากมาก เกิดจากแม่น้ำที่มีกระแสน้ำหมุนวนในอุณหภูมิต่ำทำให้น้ำแข็งบางส่วนค่อยๆ ก่อตัวเป็นวงกลม ก่อนจะหมุนช้าๆ ด้วยแรงหมุนของกระแสน้ำใต้ผิว วงน้ำแข็งนี้มีขนาดตั้งแต่ไม่กี่เมตร ไปจนถึงใหญ่กว่ารถบรรทุกทั้งคัน เคยมีการบันทึกภาพในแม่น้ำในแคนาดา สหรัฐ และนอร์เวย์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกมันว่า วงกลมแห่งความเงียบ เพราะขณะมันหมุนไม่มีเสียงใดเลย นอกจากเสียงน้ำแข็งแตกร้าวเบาๆ อันดับ 7 พายุลูกไฟ Fire Whirl ไม่ใช่ทอร์นาโดธรรมดา แต่คือพายุไฟ เกิดจากกระแสอากาศร้อนจัดจากไฟป่าที่ลุกไหม้อย่างรุนแรง ร่วมกับลมแรงและความต่างอุณหภูมิอย่างรุนแรง จนเปลวไฟหมุนตัวเป็นวงสว่านขึ้นสูงหลายสิบเมตร พายุลูกไฟสามารถเคลื่อนตัวได้เร็วถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเผาทำลายทุกสิ่งที่ผ่าน ในปี 2018 ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย พายุลูกไฟขนาดใหญ่หนึ่งลูกเกิดจากไฟป่าขนาดใหญ่ หมุนขึ้นไปสูงกว่า 1 กิโลเมตร จนถูกเรียกว่าไฟทอร์นาโด นักดับเพลิงไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากเฝ้าดูจากระยะไกล เพราะความร้อนนั้นสูงเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใกล้ได้ อันดับ 6 รุ้งไฟ Fire Rainbow แม้ชื่อจะฟังเหมือนเปลวไฟบนฟ้า แต่แท้จริงแล้ว รุ้งไฟหรือ Circum Horizontal Arc คือหนึ่งในปรากฏการณ์ทางแสงที่หายากที่สุดในโลก มันเกิดจากแสงอาทิตย์ที่กระทบกับผลึกน้ำแข็ง ซึ่งลอยอยู่ในเมฆบางประเภทที่เรียกว่าเมฆซีรัส และต้องอยู่ในมุมเฉพาะประมาณ 58 องศา จึงจะทำให้แสงหักเหออกมาเป็นแถบสีรุ้งแนวนอนกลางท้องฟ้า รุ้งไฟจะปรากฏเพียงไม่กี่นาที และมักเกิดเฉพาะในพื้นที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรในฤดูร้อน จึงทำให้คนส่วนใหญ่แทบไม่เคยเห็นมันเลย บางความเชื่อโบราณบอกว่า หากคุณได้เห็นรุ้งไฟในชีวิตจริง ถือเป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต อันดับ 5 เมฆคลื่นทะเล Morning Glory Cloud อ่าวคาเพนทาเลีย ประเทศออสเตรเลีย เป็นเพียงไม่กี่แห่งในโลกที่เกิดเมฆม้วนยาวแบบนี้ เมฆ Morning Glory ยาวได้มากกว่า 1,000 กิโลเมตร เคลื่อนตัวต่ำเหนือผืนดิน คล้ายคลื่นทะเลขาวโพลน บางครั้งมีหลายแนวต่อกันเป็นกำแพงเมฆยักษ์ มันเกิดจากการปะทะกันของกระแสอากาศร้อนและเย็นในระดับต่ำ ทำให้เกิดคลื่นความกดอากาศที่ต่อเนื่อง จนเมฆก่อตัวเป็นรูปแบบยาวและกลิ้งเหมือนคลื่นทะเล นักบินร่มร่อนทั่วโลกต่างฝันอยากบินใกล้กับมันสักครั้ง เพราะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงปีละไม่กี่วัน และแทบไม่มีที่ใดในโลกเกิดซ้ำแบบนี้ได้อีกเลย อันดับ 4 ฝนสีเลือด Red Rain ในปี 2001 ที่รัฐเกรละประเทศอินเดีย ผู้คนต่างตื่นตระหนก เมื่อจู่ๆฝนที่ตกลงมากลับมีสีแดงเหมือนเลือด ถนน อาคารและแม้แต่เสื้อผ้าของคนก็ถูกย้อมด้วยสีแดงเข้ม ตอนแรกหลายคนเชื่อว่าเป็นลางร้าย หรือหายนะจากสวรรค์ แต่ภายหลังนักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบพบว่าละอองฝนเหล่านั้นมีสปอร์ของสาหร่ายขนาดจิ๋วชื่อเตรนเตโพเลียอันนูลาตาซึ่งมีเม็ดสีแดงสด เมื่อถูกพายุพัดขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ มันจึงปะปนอยู่ในเมฆฝนและตกลงมาพร้อมน้ำ แม้จะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่หลายคนก็ยังเชื่อว่าฝนเลือดเป็นสัญญาณแห่งภัยพิบัติ เพราะมันเคยเกิดขึ้นซ้ำอีกหลายครั้ง โดยไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลย อันดับ 3 หินเปล่งแสง Glow Rocks ในรัฐเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา และมณฑลหูนานของจีน มีภูเขาหินบางลูกที่ส่องแสงได้เองในความมืด นักธรณีวิทยาพบว่าหินเหล่านี้มีแร่ฟลูออไรต์และแคลไซต์ซึ่งสามารถดูดพลังงานจากแสงอาทิตย์ในตอนกลางวัน และปล่อยออกมาเป็นแสงสีฟ้าหรือเขียวในตอนกลางคืน บางพื้นที่หินจะเรืองแสงจนมองเห็นได้แม้ไม่มีแสงไฟใด ๆ จนคนท้องถิ่นเชื่อว่าภูเขาเหล่านี้มีวิญญาณแห่งแสงสถิตอยู่ หรือเป็นดินแดนที่เทพเจ้าทิ้งพลังเอาไว้ ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปชมปรากฏการณ์นี้ แต่ต้องระวังเพราะหินบางชนิดมีสารเรเดียมและยูเรเนียมเจือปนอยู่จริง อันดับ 2 ลาวาสีฟ้า Blue Lava กลางคืนบนภูเขาไฟคาวาอิเจน อินโดนีเซีย คือหนึ่งในภาพที่ทั้งงดงามและน่าหวาดกลัวที่สุดในโลก แทนที่ลาวาจะเป็นสีแดงเหมือนทั่วๆไป แต่กลับกลายเป็นไฟสีน้ำเงินสดไหลรินลงมาตามภูเขา ปรากฏการณ์นี้เกิดจากกำมะถันเหลวที่พุ่งออกมาพร้อมกับก๊าซร้อนจากภูเขาไฟ เมื่อสัมผัสกับอากาศและจุดติดไฟ จะให้เปลวสีน้ำเงินเข้มราวกับไฟจากนรก อุณหภูมิของมันสูงกว่า 600 องศาเซลเซียส นักท่องเที่ยวที่ไปดูต้องใส่หน้ากากกันก๊าซและอยู่ในระยะปลอดภัย เพราะความคันกำมะถันนั้นเป็นพิษต่อปอดและดวงตา อันดับ 1 แสงเหนือ aurora borealis สุดยอดปรากฏการณ์ธรรมชาติที่งดงามที่สุดในโลก เกิดขึ้นในแถบขั้วโลกเหนือ เช่น นอร์เวย์ ฟินแลนด์ และไอซ์แลนด์ แสงเหนือเกิดจากอนุภาคพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่เดินทางมาชนกับสนามแม่เหล็กของโลก เมื่ออนุภาคเหล่านี้กระทบกับชั้นบรรยากาศ มันจะปลดปล่อยพลังงานออกมาเป็นแสงสีต่างๆ ตั้งแต่เขียว ฟ้า ม่วง ไปจนถึงแดงสด นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า Dance of the Sky แต่ชาวเอสกิโมเชื่อว่าแสงเหนือคือวิญญาณของบรรพบุรุษที่กำลังเล่นกับแสงไฟบนท้องฟ้า และสำหรับผู้ที่เคยเห็นด้วยตาตัวเอง ต่างพูดเหมือนกันว่า ไม่มีภาพถ่ายใดถ่ายทอดความรู้สึกนั้นได้เลย โลกใบนี้ยังมีสิ่งอีกมากที่มนุษย์ไม่เคยเห็น ธรรมชาติยังคงสร้างความอัศจรรย์ใหม่ๆ ให้เราเห็นอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะ เคยเห็นปรากฏการณ์ไหนในนี้ด้วยตาตัวเองบ้างหรือยัง ก่อนจบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับ